มาครับ มากิ๋นข้าวงายตวยกั๋นครับผม นี่ครับ คาบมางายนี่เฮามีน้ำพริกห่ามะเขือส้มครับ กับผักนึ่งเนาะ โอ้ ผักนึ่งมีหลายอย่าง บ่าน้อย กะหล่ำ บ่าเขือ บ่าถั่วบ่ครับ แล้วนี่มีอะหยังก่อ ไอ้จิ้นส้มหมกไข่นะครับ จิ้นส้มหมกไข่เนาะ แล้วมีพริกดิบกับหอมกับเนี่ยนะครับเนาะ นี่ โอ้โห ลืมเอาจ๊อนมา นี่ครับคุณผู้ชมครับเนาะ มา เดี๋ยว กระเทียมยองเห็นไหม มาครับ นี่ แบบ หมดเลยครับ จิ้นส้มหมกไข่ก่อน เดี๋ยวเรามาจิ้มน้ำพริกกับห่ามะเขือส้มกันนะครับคุณผู้ชม โหดกันเนาะ โหดน้ำพริก เนี่ยยังโหดลาบ แต่มันโหด เหมาะ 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 ครับนี่ น้อยต้ม น้อยนึ่ง ผักนึ่ง มาครับ กิ๋นข้าวงายด้วยกั๋นครับผม นี่ กิ๋นหลายอย่างครับ